สวัสดีครับกับช่อง YouTube สุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ทำสีตีอินเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นอู่ผมเองนะครับ อ่าพิกัดนนทบุรี ติดกับโรงเรียนวัดลาดประดุกนะครับ โพสต์นี้นะครับ ผมเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่อยากมีอาชีพนะครับนะครับ มาหัดงานนะครับ ผมเปิดรับสมัครเด็กหัดงาน ผมรับแค่คนเดียวนะครับ สตาร์ทค่าแรงที่วันละสามร้อยนะครับอ่านะครับอ่าแล้วก็รายได้นะครับ ก็จะดูตามพัฒนาการนะครับ ถ้ามีมีพัฒนาการอยู่กับผมนะครับ แล้วก็ผมขึ้นเงินให้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง ผมรับแค่คนเดียวนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะครับ คุณสมบัตินะครับ ก็คือว่าต้องเป็นคนดีเท่านั้นนะครับ แค่เป็นคนดีพอนะครับ แค่เป็นคนดีพอ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะมีอาชีพนะครับ ไว้เลี้ยงตัว ไว้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแฟนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ แล้วก็ผมจะสอนด้วยตนเองนะครับนะครับ นั่นหมายความว่า <coughs> ผมรู้อะไรบ้างในงานสีรถยนต์ คุณก็จะได้รู้เหมือนผมนะครับ ผมรับแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้นะครับ รีบด่วนนะครับ ผมจะไม่ลงเบอร์โทรตรงนี้นะครับ เพราะว่าการติดต่อตัวผมไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ถ้าใครมีความปรารถนาจริงๆนะครับ ไปหาทางติดต่อผมให้ได้นะครับ จบแค่นี้นะครับ รับสมัครเด็กหัดงานหนึ่งอัตรา กับอู่ทำสีตีอินเตอร์ สวัสดีครับ